สวัสดีครับนะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
ถุย เฮ้ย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 
แมว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้แมวเนี่ยไอ้ตอนกระดกลิ้นเนี่ยเข้าใจ
แมว
แต่ไอ้แผลบแผลบแผลบนี่มันคือ
มันน้ำลายมันเยอะไปหน่อย
อ๋อ
อดไม่ได้
อ้าว
อดไม่ได้
ผมชอบจริงเลยเวลาผมดู เวลาผมดูย้อนหลังเนี่ย
อืม
ชอบตรงคุณกลุยเนี่ยนะคุณกลุยก็จะมีแบบว่า
ลิ้นก็ดีนะ
เสียงเขาเหมือนพวก
เออ
นกกระเวก
ใช่ไงเออ
กระเวกกระเวก
นะก็
เรียบร้อย
นะฮะช่องทางในการดูรายการของเรานะครับก็ทุกวันพุธใช่ไหมคุณกุย
อืม ใช่ครับ
ทางช่อง
นี่แหละ Siamsport นิวส์นี่แหละ
Siamsport นิว
ครับ
นะครับใครดูไม่ทันอ่าสิบเจ็ดนาฬิกาใครดูไม่ทันก็เข้าไปที่
นะ สิบเจ็ดนาฬิกา อืม
Facebook Fanpage
ใช่
อ่า
สยามกีฬาคาเฟ่ Return ต้องมีคำว่า Return ด้วย
ต้อง ถูกต้อง
ถูกต้อง
ก็จะดูได้เลยเป็นคลิปนะฮะเป็นคลิป
ถูกต้อง
อ่า
หนึ่ง สอง สามแต่ละสัปดาห์
ผมเห็นคนเข้ามาคอมเมนต์
อืม เฮ้ย
ส่วนใหญ่เหมือนกันนะ
โอ้โห
ว่าไงฮะ
สั้นไป
อืมเฮ้ย
เฮ้ย
รู้ได้ไงวะ
สั้นไป
รายการรายการสั้นรายการ
รู้ได้ไง
อืม
สั้นไปพี่ไม่ใช่
อื
สั้นไป
ม
อืม
แต่แต่ก็แต่มันก็สั้นจริงนะ
ฮะ
มันก็สั้น
สองนิ้ว
สั้น
อืม
สั้นเนี่ยนะฮะมันมีวิธี
ทำไงฮะ
มีวิธีแก้
ทำไงฮะ
ซอยทีที
<laughs> ขยัน
ช่วยได้
อืม
ช่วยได้
ต้องขยัน
เล็กสั้น
ขยันซอยทุย
ถูกต้องช่วยได้คุณกุย
นี่คือระยะเวลาของรายการมันน้อยเกินไปเขาอยากให้มีมากกว่านี้
โถโทษนะ
ไม่หรอกหรือว่าเขาหมายถึงไอ้นั่นจริง
เออ
ฮะ โทษนะคุณกุยโทษนะ
ครับ
อืมครับ
ท่านผู้ชม มันจะสั้นมันจะยาวไปเลยเนี่ยขนาดครึ่งชั่วโมง
อืม
พวกกูไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดแล้ว
ถูกเหนื่อย
นะ เนี่ยดูดูสคริปต์สคริปต์มีอยู่เท่านี้
สองบรรทัด
นะเนี่ยโปรดิวเซอร์มันให้สคริปต์มาเท่านี้ แล้วจะให้พูดพูดอะไรนักหนา
ที่เหลือเราละเลง
นะ
ไม่ใช่
กันเอง
เนี่ยเนี่ยสคริปต์พูดมาแล้วเนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่
นี่คือสคริปต์
นี่คือสคริปต์
ตอน
อ่า
ไม่พี่ตอนแรกเนี่ยเขาเตรียมสคริปต์มาเนี่ย
ครับ
อืม
โอ้เขามีบทมีอะไรเยอะแยะเลยแต่เราไม่เคยพูดในสคริปต์หลังๆมันก็เป็นเหลือแค่นี้แหละ
อืม
เขาก็เลยท้อไม่รู้จะเตรียมทำไม
รู้สึกว่าเดี๋ยวเทปต่อไปมันจะใช้พูดเอาละบอกเอา
อืม
คือ
ไม่ไม่ต้องปริ้นมาละ
เวลาผมไปอัดรายการของพวกเวิร์กพงเวิร์กพอยต์อะไรพวกนี้นะ
พูดพูด ครับเออเป็นไงบ้างพี่
อืม
พิธีกรก็จะมีสคริปต์
ครับ
สคริปต์นี่เขาจะเป็นแผ่นใหญ่ๆเลย
อืม
แล้วเขาจะวางอยู่ข้าง ข้างกล้องทีวี
อ่า กล้อง
อ๋อให้พิธีกร
เขียนตัว
อ๋อ
เห็น
เบิ่มเลย
มอง
อืม
เขาจะเขียนไว้เลยว่าต้องพูดอะไรต้อง
อ๋
ครับ
พูดอะไรต้องเป็นสปอนเซอร์มี
อ
ก็ดี
ใครบ้าง
อ่าอ่า
เหมือนกันนะ
อะไรบ้าง
อ่าอ่า
อืม
อ่า เราก็มองกล้องปุ๊บเราก็จะเห็นว่า
อืม
อืมก็พูดตามไป
เราต้อง
ใช่
ลำดับเป็นลำดับว่าต้องพูดอะไรหนึ่งสองสามสี่
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ก็ดีนะมันช่วยได้เยอะนะ
อะไรเงี้ย นะ
ช่วยได้พี่จริงๆ
อ่าอืม
อันนี้ของเราอ่ะ
ครับ
เนี่ย
ของเราก็นี่ไง
เบรกหนึ่ง
เบรกหนึ่งเหมือนกันเบรกสองก็เหมือนกันเบรกสามก็เหมือนกัน
พูดพูดถึงแฟชั่นหน้าฝนเบรกสองพูดถึงแฟชั่นหน้าฝน
แล้วแฟชั่นหน้าฝนที่ใครคิดเนี่ยนะอ่ะก่อนอื่นนะครับต้องขอแสดงความยินดี
อ่ะ อ่า
ครับ
เทพนิยายขนมฝอยทองมหามหัศจรรย์
ใช้คำว่าเทพนิยายได้พี่
ผมว่ายิ่งยิ่งกว่ากรีซกับเดนมาร์ก
เฮ้ย
อืม
อันนั้นมันสุดยอดเหลือเชื่อแล้วนะ
คือเดนมาร์กปีเก้าสิบสองเนี่ย
ครับ
ไม่ได้เข้ามาเล่น
ไม่ได้เข้ามาเล่นตกรอบคัดเลือก
อืม
ยูโกเขาโดนแบนใช่ไหม
โดนแบน
ใช่
ได้เข้ามาปุ๊บเตรียมตัวก็น้อย
อ่า
แล้วเตะยังไป
กว่า
ถูก
พักร้อนอยู่เลย
ได้แชมป์
อืม
อืม
กรีซเนี่ยโอ้โหทีมอะไรก็ไม่รู้อะตอนนั้นผมอยู่ที่โปรตุเกสด้วย
รับแล้วโตไงกรีดรับ
เออเออ
คือโอเค
รับด้านๆเลย
คือเกมแรกเขาเปิดสนามเขาชนะโปรตุเกสก่อนเลยนะ
ชนะโปรตุเกสอ่าใช่ใช่
เออ
ผมก็คิดกับบอลมันฟลุกกันได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
บอลมันมีความบังเอิญกันได้
อืม
ถูก
ก็ไม่คิดว่าอยู่ดีๆเจอกันนัดชิงจะทำอย่างเดิมอีก
โอ
แล้ว
้
แล้วอยู่ดีๆจะทะลุไปถึง
แล้วผ่านผ่านตัวเต็งฝรั่งเศสมาด้วยนะ
ฝรั่งเศสเช็ค
เออ
อ่าแชมป์โลกแชมป์ยุโรปเลยนะฝรั่งเศส
อ่าฝรั่ง
แต่ผมว่าโปรตุเกสเนี่ยโอเคอาจจะชื่อชั้นศักดิ์ศรี
ตอนนั้นอ่ะ ครับ อืม
อืม
อาจจะดีกว่าทั้งกรีซและก็เดนมาร์ก
ใช่ดีกว่าเพราะเพราะเขาเต็งประมาณสักเต็งห้า
ใช่
อ่าอาจจะเป็นเต็งห้าเพราะเขามีโรนัลโด
เต็งหกอะไรประมาณนั้นอ่าใช่ไหมอ่าใช่
สิบหกหนึ่งยี่สิบหนึ่งเนี่ย
อ่า
อ่าประมาณนี้
ราคาพวกเนี้ยอืม
แต่ความเป็นเทพนิยายเนี่ยคุณกุ๋ยเอาง่ายๆเลยรอบแรกสามนัด
ครับ อืม
เสมอสามนัดได้สามแต้ม
ถูกต้อง
อ่าใช่
ถ้าใช้ระบบเก่าคือไม่มีที่สามที่ดีที่สุด
อ่าอ่าตกรอบนะ
ตกรอบ
ตกแน่ถูก
ตกรอบนะเพราะเขาที่สามอืม
ตกรอบ
อืม
อืมอืม
เท่านั้นไม่พอครับท่านผู้ชม
ก็
ครับ
นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม
อืม
ที่เขาเล่นกับฮังการี
ฮังการีสาม
ใช่
เขากำลังจะตกรอบอยู่แล้ว
สามอ่า เออ
ถูก
เขากำลังจะตกรอบแต่ตอนนั้นเขาจะเข้าไปที่สองอยู่
ใช่ใช่ อ่า
อ่า
อยู่ดีๆไอซ์แลนด์เนี่ยมาจากไหนไม่รู้ไปยิงนาทีสุดท้าย
มันยิงทดเจ็บอ่า
ใช่
ไปยิงออสเตรีย
ใช่
อืม
กลายเป็นว่าไอซ์แลนด์เป็นที่สอง
ที่สอง
เออ
โปรตุเกสเป็นที่สามผมเห็นแล้วไอ้พวกโปรตุเกสแบบนั่งหน้าเครียดแบบโอ้โหไม่น่าไม่อยากไม่อยากหลุดเป็นที่สามเลย
เออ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 
กลายเป็นดี
เออ
เพราะว่าไอซ์แลนด์นี่ไปอยู่กลุ่มโหด
เออ
ไปอยู่
สายโหดสาย
เออไปอยู่
ใช่ไปอยู่
ล่าง
กลุ่มหิน
สายล่าง
เออ
ใช่ไหม
โปรตุเกสนี่มาอยู่สายบนเฉยเลย
โปรตุเกสเด้งขึ้นไปสายบน
สายบนซึ่งมันมีแค่เบลเยียมมีแค่โครเอเชียเอา
อืม
อ่า
มีอามีแค่เบลเยียมโครเอเชียที่ขวางอยู่
ง่ายๆ
แล้วเบลเยียมมันไปไปไปตกอีกนะ
เออใช่
นี่ทีละขั้นเนี่ยทีละขั้นอ่ะทีละขั้น
ใช่ไหมเบลเยียมไปแพ้เวลอีกใช่ไหมเออ
อืม
อ่ะพอนี้พอ
ไปอยู่สายไปอยู่สายง่ายอ่าไปอยู่สาย
โปรตุเกสกลายเป็นที่สาม
อืม
กลายเป็นดีอีกเพราะว่าถ้าเป็นที่สอง
ฮะ
ไปเจออังกฤษก่อนเลย
อังกฤษอ่า
ถูก
ไปเจออังกฤษอ่ะลูกผีลูกคนก็ไม่รู้เหมือนกัน
เจออังกฤษแล้วมาเจอฝรั่งเศสมาเจอ
ไปเจอฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสอีก
เยอรมัน
อีกรอบรองมาเจอเยอรมันหรือ
เอ
เออ
อิตาลีอีก
ใช่
อใช่
ยังไงก็ดูแล้วมันไม่เกิดแน่ๆ
ไม่เกิด
ไม่มาแน่
พอ พอไปเจอโครเอเชีย
สบาย
อ่า
ก็ดูเป็นรอง
เลย
อ่า
เออ
แต่ว่า ก็บอลใช่ไหมบอลอยู่ดีๆจับพลัด
อ่า
ควาเลสมา
จับผลู
เอาได้
ไง
ได้ลูกหนึ่ง
เออใช่
เออใช่
อ่ะพอรอบแปดทีมไปเจอโปแลนด์โดนนำก่อนด้วย
โปแลนด์ อ่า
อ่าตั้งแต่ต้นเกมแล้วเกือบได้ลูกที่สองเหมือนกัน
เลวานนะอ่า
และเลวานเนี่ยมันตลก
อืม ฮะ
ตัวเองชนะได้ยิงจุดโทษก่อนมั่นใจ
อืม
อ่า
เพราะคราวเดียวแล้วยิงจุดโทษทีหลัง
ใช่
อ่าอ่า
อืม
ไปยกให้โปรตุเกสยิงจุดโทษก่อน
เปิดยิงก่อนอื
เออ
โปรตุเกสได้เปรียบเลยชนะ
ม
ถูก
อืม
นะครับ
ครับ
ทีนี้พอเข้ารอบรองชนะเลิศเนี่ยผมว่าโปรตุเกสเลือกได้เขาอยากเจอเวลมากกว่าเบลเยียมคุณกุยเชื่อผมไหมล่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
เออ
ใช่ไหมล่ะ
เพราะว่าเบลเยียมแข็งแข็งกว่าเวลอ่ะ
ใช่
เออเบลเยียมดีกว่าเวล
อ่าใช่อืม
แล้วเป็นมาได้ไงเบลเยียมนำไปก่อนกลับมาแพ้สามหนึ่งเลย
แพ้สามเออ
และที่สำคัญเนี่ยเวลอะกว่าจะเอาชนะเบลเยียมมาเสียไปสองคนก่อนจะไปเจอโปรตุเกส
อืม ครับ
ใช่แรมซี่อีกใช่ป่ะ
ใช่ สำคัญเลย
อ่าขาดแรมซี่ไปเพราะฉะนั้นแบบ
ที่จุดโทษแบน
อืม
โปรตุเกสบอกโอ้โหสบายเลยเจอเวล
เออ
ไม่
ดี
สบาย
กรอบนะ
สบายเลย
ดีกว่าไม่มี
และและกลายไปอยู่สายบนกลายเราได้พักมากกว่าเจ้าภาพวัน
ใช่ใช่ใช่
เออ
หนึ่งด้วย
พักมากกว่าวันหนึ่งเตะก่อนวันหนึ่งไง
เออ
อ่ะ กลายเป็นเจอเวลที่ไม่มีแรมซี่ทีนี้
เออ
อืม
นิ่มๆเลยชนะ
นิ่มเลยสองศูนย์
ใช่
พอมานัดชิง
ฮะ
ดราม่าตรงที่ว่าเล่นไปสิบนาที
ฮะ
โดเจ็บซะงั้น
ถูก
อืม
ฝืนลงมาได้สักแป๊บหนึ่ง
เตะเอาไปไม่ไหว
ยี่สิบห้านาทีออก
ไม่ไหว ผมคิด
ลงมาแล้วก็ไม่ไหว
เอาเอาเอา
คุณว่าหมูมันกลายเป็นดีนะ
เดี๋ยวผมผมขอเล่าเล่าอารมณ์ตอน
เออ
เออ
นั้นก่อนอารมณ์ตอนนั้นผมเอาพูดตรงนะผมเชียร์โปรตุเกส
ได้ ฮะ อืม
พอโดเจ็บเนี่ยผมทำแค่นี้ นั่งหน้าจอทีวีแบบนี้ เฮ้ยไม่เอาดิเอ้ย เฮ้ยไม่เจ็บ
คือไม่มีโดนี่คือแพ้แน่ๆคิดว่างั้น
ไม่เจ็บ เอ้ยไม่ไม่เจ็บ
จบนี่
แล้วรู้จำได้อีกทีจำได้อีกที
อันนี้คือตอนไหนพี่ตอนที่มันขอ
ตอนโด โดแบบหมุนมืออย่างนี้แล้ว
ครั้งที่สองคือไม่เอาแล้วคือตอนที่นั่ง
บอกว่าไปตอนครั้งที่สองตอนถอดถอด
เออ
อ่า
ปลอกแขนแหละ
ไม่เอาแล้วไม่อย่าอย่างนี้ดิธรรมดาเนี่ยโอเคผมมองว่า
เออ
speed ต้นไม่ได้คือวิ่งไม่ได้แล้วเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
อ่ายังส่งได้ไง
ก็ยังแบบเตะมุมเอากระโดดกระบงกระเด้งอะไรเออ
เผื่อ กระโดดมกเออ
เออ
ก็ยังเออ
เผื่อเป้งเข้าไป
คือยังมีโดมันยังรู้สึกอุ่นใจ
เป้งเข้าไปได้ก็ ก็ไม่ไหวจริงๆก็ยอมรับ
เออ
แล้วผมคิดในใจตอนนั้นคุณกุย
ฮะ
ครับ
แล้วมันจะไปเหลืออะไร
ใช่
อืม
ขนาดมีไอโดก็เป็นรอง
ใช่ ผมว่าคิดคิดเหมือนกันทั้งโลกนะแบบโอ้โหแล้วมันจะไปเหลืออะไรอ่ะ
เออ เออ
คือต่อให้มีต่อให้มีก็ยังเป็นรองเยอะใช่ไหม
มันคิดว่าจบแล้วอ่ะ ใช่ใช่
ใช่ไง
ยิ่งไม่มียิ่งเป็นรองเข้าไปใหญ่ ผมดูอะ โค้ชเดเด้ไม่กล้าเปลี่ยนไม่คือเปลี่ยนแบบเปลี่ยนเป็น
ใช่
pattern อะถ้า
pattern ของเขา
อืม
ถ้าเอาชิลูออกก็ต้องเอา
เลยชีรู้ออกชียักษ์ลงอย่างเงี้
ใช่
เออหรือหรืออย่างอยู่ดีๆพอชนะไอซ์แลนด์มาเนี่ย
ยเออ
เขาใช้ชุดนั้นอะซึ่งผมมองว่าไอเด็กไอเด็กอูมิตี้อะไรอะ
น่ะ
อืม
สู้ไอตัวนั้นไม่ได้
เออรามี่
เออเพราะว่า
อ่า
มันมันยังเด็กอยู่
อืมอืม
นะหรือหรืออย่างน้อยๆเนี่ยไอเกมที่เจอเยอรมันมันเห็นเห็นเลยคือถ้ามีกองเต้ เกมในแดนกลางจะไม่เป็นรองขนาดนั้น
อ่าแน่นแน่น
ครับใช่
ใช่ไหมจะแน่นกว่าอันนี้ก็ไม่ใช้กองเต้ไม่ใช้จนนัดชิงผมดูแล้วเฮ้ยมันแปลกๆ
แน่นอืม
ใช้นี่ไงซิโซโก้แต่ซิโซโก้แล้วทิ้งก็เล่นโอเค
ยิงเข้าตาเลย เล่นโอเค
อ่าซิโซโก้ถ้าถ้าป๊อกบาร์ร้อยสิบล้านปอนด์
อืม อืม
ซิโซโก้ต้องสี่ร้อยห้าสิบล้านปอนด์ ถ้าดูจากนัดชิง
แล้วแต่รู้สึกว่า
นี่ดูดูจากนัดชิงก็ต้องมาถ้าจะแพ้กันนะ
รู้สึกตอนตอนจบเกมนี่ป็อกบาไปด่าอะไรซิโซโก้เลยนะ
เออ
ไปด่าซาย่าไงไอ้ลูกที่ทุ่มที่เสียประตูไปทุ่มออกก่อนแล้วก็ไปทุ่มให้เขาไง
<laughs> แต่ไปตะคอกใส่ เออด่า เออด่าซาย่าด้วยเหรอ
มาร์คลิซาย่าลูกนั้นน่ะ
เอ๊ะป็อกบานี่ยังไง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดถึงเรื่องเรื่องเกมต่ออีกทีหนึ่ง
อืม
ใช่ใช่พี่โอครับผม
นะอ่าโอเค